สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาโชว์สมุดที่โฟมแล้วก็ดินสอและพวกอะไรเยอะแยะมากเลยค่ะ ทุกคนค่ะกล่องนี้มันบังหน้าหนูไปหมดเลยค่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันทายว่าอะไรในกล่องนี้ อู้ทุกคนมีเยอะมากส่งตั้งวันนี้เลยนะกล่องใหญ่เบ้อเร่อเลยที่บังหน้าหนูไปหมดเลยเนี่ยเฮ้ยอันที่หนึ่งโฟมได้ อะไรซินนามอนโรลน่ารักมากเลยค่ะนี่ เดี๋ยวเรามาแกะกัน มันน่ารักค่ะมันยิ้มมากค่ะลายซินนามอนโรลเดี๋ยวเรามาชวนต่อไป นี่ค่ะดินสอเดี๋ยวเรามาแกะกันเถอะค่ะมันน่ารักมากเลยค่ะดินสอสามแท่งนะคะมันคือสีฟ้า มันแบบมันเป็นเมจิกอะค่ะเนี่ยแล้วถ้าจะเวลานี้เอาออกใช่ไหมคะเอาแบบนี้เวลาก็ใส่กันนี้ไปก่อนแล้วก็มันมาเป็นเมจิกเลยค่ะโอเคโชว์เอนเจลกำลังจะโชว์ของอันอื่นนะสมุดเอาไปแจกเพื่อนนี่นะคะใส่คอแมสน่ารักมากเลยและคิตตี้แล้วก็มีงอมีลายอะไรโอ้ลายเมโลดี้ชีลาชาลิโอแล้วก็มีอันนี้นะคะอะไรเนี่ยทุกคนเอาสนุกออกก่อนค่ะมันเยอะมากค่ะมีครบแล้วค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเรามาชวนนี้กันก็เหมือนเดิมไม่ต้องแกะค่ะเราแกะไปแล้วลายชาลิโอไม่ต้องแกะแล้วก็มีลายชาลิโออีกโอ้ยชาลิโอน่ารักค่ะนี่ค่ะปากกาดิเกตวินชดาค่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันนี่นะคะลิตเติ้ลทวิชดาแป๋วมากเลยค่ะ มันเป็นแบบปากกาหมึกสีแดงค่ะ แล้วก็ออกนะคะ ไม่เป็นไร ถ้ามันเกิดเดี๋ยวค่อยเอาออกที่หลังตอนโชว์เสร็จก็แล้วกันเนาะ ต่อไป หมวกอาบน้ำ มาได้ยังไงเนี่ย โอเค ปากกาอีกแล้ว เดี๋ยวเรามาแกะกันนะคะ ยังมือว่างอย่างมันน่ากลัวค่ะ โอ้ทุกคนสีฟ้าปอแปมน่ารักมากค่ะ อันนี้คืออะไรคะ เนื้อแบบศีรษะ อ๋อทุกคนลิปสติกค่ะ ไม่ต้องแกะ โอเคที่สองเจอไม่ต้องแกะชัวร์แล้วนะ อันนี้คืออะไรเนี่ย คือที่อะไรอะคะมาดูกันนะคะ พัดลม นี่ค่ะพัดลม มันมาติดได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ อ๋อทุกคนเนี่ย มันติดตรงนี้ได้นะคะนี่ ตรงนี้แล้วก็ติดได้ เมื่อกี้มันติดได้เนาะ เนี่ยค่ะติดเลย แล้วก็อันนี้น่ารักมาก เนี่ยเย็นสบายมาก พัดลมแบบทำ แรง อันกลางแล้วก็ไม่แรงมากนะคะ ถ้าจะแบตหมดเราก็ชาร์จแบตได้นะคะ ชาร์จแบตตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ โอเค เราไม่มีแล้วเนาะ ทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ อ๋อ ลืมอันหนึ่ง สมุด เราไม่ได้โชว์ลายเลยค่ะ นี่ค่ะ ลายบัคบันนี่ เป็นลายกระต่าย ลายเป็ด ลายเป็ดอีกแล้ว ลายกระต่ายสีแดง ลายเป็ด ลายกระต่ายสีแดง ลายเป็ด ลาย โอ้โห เหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แองเจิลด้วยนะคะ ถ้างั้นขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย